สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ โรมชี้ โพบี้ยุบสภา สะท้อนประชาชนเบื่อประยุทธ์ เผย ชาวบ้านยี้ ดีล ดูดงูเห่า นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นิดาโพลระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่านายกรัฐมนตรีควรประกาศยุบสภาภายในเดือนธันวาคม 2565 ว่าอีกคำถามหนึ่งของนิดาโพลคือประชาชนอยากให้ยุบสภาเร็วที่สุดกว่า 50% และการที่ประชาชนบอกอีกว่า อยากให้ยุบสภาภายในเดือนธันวาคมปีนี้คือการบอกว่า รีบยุบสภาให้เร็วถือเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะถือว่าประชาชนไม่ได้วางใจรัฐบาลให้ทำหน้าที่ต่อไปและอยากเห็นการคืนอำนาจกลับไปสู่ประชาชนเพื่อกำหนดว่าใครคือผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนของประชาชนทำหน้าที่บริหารประเทศต่อไปภาษาบ้านๆเรียกว่าประชาชนไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว เมื่อถามถึงกรณีที่พรรคภูมิใจไทยระบุว่าจะมีสสจากพรรคอื่นย้ายเข้ามาอีกล็อตหนึ่ง นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าสำหรับสสพรรคก้าวไกลคงไม่ลาออกเพิ่มอีกเพื่อไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยแล้วส่วนพรรคอื่นจะมีไปอีกหรือไม่นั้นไม่ทราบแต่ตนไม่คิดว่าประชาชนจะยอมรับการใช้พลังดูด ดังนั้นคนที่จะย้ายไป ดูให้ดีแล้วกันจากการลงพื้นที่พบว่าประชาชนพูดกับเราตรงๆว่าไม่ชอบงูเห่าเพราะเป็นคนไม่ซื่อตรงและไม่เห็นด้วยกับรูปแบบการเมืองแบบนี้ถ้างูเห่าไม่แน่จริงและไม่มีพลังมากพอก็ไม่ง่ายที่จะได้กลับมาเป็นสสอีก ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กตู่ว่าไงนิดาโพชี้ประชาชนอยากให้ยุบสภาภายในเดือนธันวาคม ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องผลงานสภาผู้แทนราษฎรทำการสำรวจระหว่าง 14-16 ธันวาคม จำนวน 1,310 หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรและประธานสภาผู้แทนราษฎรวงเล็บนายชวนหลีกภัยประธานสภาในรอบ 4 ปีที่ผ่านมา ผลสำรวจพบว่าร้อยละ 31.98 ไม่ค่อยพอใจเพราะการประชุมส่วนใหญ่ใช้เวลาไปกับการทะเลาะกันและสสที่เข้าร่วมประชุมมีจำนวนน้อย ร้อยละ 30.46 ค่อนข้างพอใจเพราะมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนำเสนอปัญหาความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่เพื่อให้รัฐบาลช่วยเหลือร้อยละ 5.96 ไม่พอใจเลย เพราะสภาล่มบ่อย และการทำงานยังไม่มีประสิทธิภาพร้อยละ 9.77 พอใจมาก เพราะตั้งใจทำงานเพื่อประชาชน และการพิจารณากฎหมายสำคัญสำเร็จลุล่วง และร้อยละ 1.83 ไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ ด้านความพึงพอใจในการทำงานของนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาพบว่าร้อยละ 41.98 ค่อนข้างพอใจ เพราะเป็นคนมีเหตุผล สุขุม รอบคอบ และมีความเป็นกลางในการทำหน้าที่ร้อยละ 24.05 พอใจมาก เป็นคนซื่อสัตย์ สุจริต ตรงไปตรงมา มีความยุติธรรม มีความรู้ความสามารถ และทำหน้าที่ได้ดีร้อยละ 20.38 ไม่ค่อยพอใจ เพราะไม่ค่อยมีความเป็นกลาง และขาดความเด็ดขาดร้อยละ 11.76 ไม่พอใจเลย เพราะไม่มีความเป็นกลาง และไม่สามารถควบคุมให้การประชุมดำเนินอย่างเรียบร้อยไปได้ และร้อยละ 1.83 ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ เมื่อถามถึงความคิดเห็นต่อการยุบสภาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพบว่าร้อยละ 43.13 นายกควรประกาศยุบสภาภายในเดือนธันวาคม 65 ร้อยละ 33.82 นายกควรอยู่จนครบวาระของสภาในวันที่ 23 มีนาคม 2566 ร้อยละ 12.37 นายกควรประกาศยุบสภาในเดือนมกราคม 2566 ร้อยละ 3.74 นายกควรประกาศยุบสภาภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ร้อยละ 2.82 นายกควรประกาศยุบสภาเพียงไม่กี่วันก่อนครบวาระ และร้อยละ 4.12 ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ความคืบหน้าล่าสุด จิราพรเย้ย ตู่มือไม่ถึง เจรจา FTA ไทย EU ไม่สำเร็จ ไทยเสียประโยชน์มหาศาล นางสาวจิราพรสินธุไพร สส.101 พรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางไปร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียน สหภาพยุโรป สมัยพิเศษณกรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียมว่า แม้ในการประชุมในครั้งนี้ ไทยได้ลงนามในกรอบความตกลงเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือรอบด้านระหว่างสหภาพยุโรป และรัฐสมาชิกกับราชอาณาจักรไทย นางสาวจิราพรกล่าวต่ออีกว่า ซึ่งอ้างว่าจะเป็นพื้นฐานที่นำไปสู่การจัดทำ FTA ไทยสหภาพยุโรป แต่ข้อเท็จจริงคือ หากประเทศไทยยังบริหารโดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ การเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรปไม่มีทางจะสำเร็จได้อย่างที่กล่าวอ้างแน่นอน นางสาวจิราพรกล่าวว่า ไทยเริ่มเจรจาจัดทำ FTA ไทยสหภาพยุโรปในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแต่สหภาพยุโรปขอระงับการเจรจาในปี 2557 เนื่องจากมีการทำรัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์ขณะที่ประเทศสมาชิกอาเซียนอย่างสิงคโปร์และเวียดนามที่เริ่มการเจรจาในเวลาใกล้เคียงกับไทยสามารถเจรจาแล้วเสร็จและใช้ประโยชน์จาก FTA เรียบร้อยแล้วทำให้ไทยเสียโอกาสมหาศาล แม้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะใช้รัฐธรรมนูญปี 60 สืบทอดอำนาจผ่านการเลือกตั้งที่ประชาชนตั้งข้อกังขาอย่างมากมายแต่ได้พิสูจน์ความด้อยประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์อย่างชัดเจน เพราะหลังจากเลือกตั้งผ่านไปเกือบ 4 ปีก็ยังไม่สามารถผลักดันการเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรปให้เกิดขึ้นได้นางสาวจิราพรกล่าวต่ออีกว่าแทนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะให้ความสำคัญกับการผลักดันการเจรจา FTA ไทย กับสหภาพยุโรปอย่างจริงจังซึ่งไทยจะสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้อย่างมากกว่า แต่ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมากลับไปทุ่มสรรพกำลังและงบประมาณไปกับความตกลง CPTPP ทั้งที่ไทยอาจได้ไม่คุ้มเสียและมีเสียงคัดค้านอย่างหนักมากจากหลายฝ่ายจนสุดท้ายการเจรจาก็ไม่เกิดขึ้นความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองหมัดตรงภูมิใจไทยสัญญาณแนวโน้มยุบสภา ในที่สุดปฏิบัติการออกจากสมาชิกภาพแห่งสส อันเริ่มโดยในเครือข่ายพรรคภูมิใจไทย จะส่งผลสะเทือนก่อให้เกิดการพลิกเปลี่ยนในทางการเมืองที่ปรากฏนับแต่วันที่ 14 ธันวาคม อาจเพื่อสนองต่อเป้าหมายในวันที่ 16 ธันวาคมตามแผนของครูใหญ่ ยังเสมอเป็นเพียงจำนวน 30 กว่าสส ที่จำนวนไม่มากนัก หากมองตามทฤษฎีที่แยกระหว่างการบ้านกับการเมืองในแบบที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้คำนิยามและดำรงอยู่ในลักษณะลอยตัว ในเมื่อการบ้านเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรี เป็นเรื่องของรัฐบาลเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาการเมืองก็ย่อมเป็นเรื่องของพรรคการเมืองและนักการเมืองณวันนี้การเมืองในความรับผิดชอบของพรรคร่วมรัฐบาลยังอยู่ในความรับผิดชอบของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นายอนุทินชาญวีรกูลนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ทำให้นายกรัฐมนตรีอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถลอยตัวไปทำหล่อได้ที่ประเทศเบลเยียม กระนั้นหากจำนวนของสสรัฐบาลลดลงอันตรายก็จะมาถามว่าพลานุภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อพรรคพลังประชารัฐต่อพรรคภูมิใจไทยต่อพรรคประชาธิปัตย์ยังดำรงอยู่เหมือนเดิมใช่หรือไม่ ความหมายก็คือเหมือนกับเมื่อตอนที่มีการขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนมิถุนายน 2562 แม้พลเอกประยุทธ์จะแสดงความมั่นใจทั้งก่อนและหลังการเข้าร่วมการประชุมที่เบลเยียมว่าน่าจะเหมือนเดิมแต่หากจับอากัปกิริยาในทางการเมืองก็ไม่แน่ว่าจะเป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะมอง ความคึกคักของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่กาฬสินธุ์ไม่ว่าจะมองผ่านความคึกคักของพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะมองผ่านความไม่แน่นอนของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ในพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากทุกคนล้วนรู้ว่าเป้าหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือพรรครวมไทยสร้างชาติอันเป็นการเมืองอย่างเด่นชัด พรรคภูมิใจไทยอาจมีเป้าหมายเฉพาะหน้าในการกำหนดแนวทางการลาออกเพื่อสำแดงเอกภาพที่มีอยู่ภายใต้การปฏิบัติการเพื่อกำหนดสถานะความเป็นพรรคหลักในทางการเมือง กระนั้นที่ต้องยอมรับว่าเอกภาพนี้หมายถึงพลังและ พลังในลักษณะเช่นนี้ก็เหมือนกับ อาวุธสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเครื่องมือในทางการรบในทางการเมืองได้อย่าง อเนกประสงค์เท่ากับเป็นสัญญาณเตือนแนวโน้มที่จะนำไปสู่การยุบสภา